อ่ะเราเข้ามาในเรื่องของเราว่าในเรากำลังจะสแกนดูว่าเอ๊ะไอไอภัยจากนโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองต่างๆที่ควรระวังเนี่ยมันยังไงกันเท่าที่ดูเนี่ยนะอ๋ออย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็เห็นชูเจ็ดนิ้วใช่ไหมอาจารย์สุรชัย
ครับ
ก็คือไปเติมเงินให้ให้บัตรคนจนเนี่ยจากสามร้อยขึ้นไปเจ็ดร้อยโอ้โหไม่ขึ้นพรวดเดียวทีนึง
ใช่ใช่
อืมอืม
โอ้โหลานเลยแล้วก็ตัวเลข
อืม
เป็นคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยอาจจะตัวเลขสามร้อยณขณะนี้จำนวนคนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักสิบสามล้านคนที่ถือบัตรนี้อยู่แต่เวลาไปขึ้นไปเป็น
ครับ ครับใช่ครับ
เจ็ดร้อยเนี่ยมันฟาดเข้าไปมีการทำโปรเจคชั่นว่าประมาณสิบแปดล้านคน
สิบแปดล้านคนอืม
โอ้ โหแล้วมันต้องต้องการเงินไปอุดหนุนตรงนั้นเนี่ยแสนห้าหมื่นล้านบาทต่อปี
ครับ ครับ
โอ้โห ตรงนี้มันยังไงอ่ะมันมันไหวเหรอเนี่ยโอ้โห
<laughs>
แล้วแล้วไปดูบางบางพรรคนะอาจารย์อารักษ์
คือ อืม ครับ
พรรคบางพรรคเนี่ยไอ้ที่ประเภทสร้างงานสร้างเงินสร้างอะไรต่อมีอะไรนะ
อืม
มีการแจกเงินอุตลุดเลยนะแจกเงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยหมู่กองทุนละสองล้านอ่ะไอ้กองทุนหมู่บ้านถ้าถ้าลองมามาดูตัวเลขเนี่ยทั้งประเทศมันมีเกือบเกือบแปดหมื่นกองทุนอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับเจ็ดหมื่นห้าครับ
แล้ว เออแล้วลองเอาสองล้านคูณเข้าไปดิมันฟาดเข้าไปอีกแสนเกือบสองแสนล้านบาทนะปีนี้
ฮะ อืม ครับ ครับ
แล้วยังไปแจกเงินชาวนาอีกสามหมื่นต่อครัวเรือน เฮ้ย
<laughs>
แล้วครัวเรือนชาวนาเนี่ยที่ที่มีการเอ่อค้นสืบค้นตัวเลขเนี่ยมีประมาณสี่ล้านแปดแสนครัวเรือนเนี่ยผมคิดตัวเลขว่าเฮ้ยแจกเงินชาวนาอีกปีหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันล้าน
อืม
นี่จะไปกันนักหนานะแล้วก็เอาไปแจกให้ใครอีกแจกประมงพื้นบ้านอีกเอ่อกลุ่มละแสนสองพันแปดร้อยกลุ่มล่อเข้าไปอีกสองร้อยแปดสิบล้าน
ครับ อืมอืม
แจกอะไรอีกแจกเด็ก แรกเกิดก็คือผู้หญิงที่ตั้งท้องอ่ะตั้งแต่รู้ว่าตั้งท้องจนกระทั่งคลอดลูกเนี่ยเอาไปเลยเดือนละหกร้อยผมก็ไปดูสถิติว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเด็กเกิดปีกี่คนห้าแสนคน
ครับ อ่า ห้าแสนคนครับ
ถ้าห้าแสนคนนะเอ่อหนึ่งแม่เนี่ยได้ไปคนละหกร้อยบาทต่อเดือนต่อคนนะอันนี้ฟาดไปอีกเดือนหนึ่งสามร้อยล้านนะปีหนึ่งอีกสามสี่พันล้านนะ
<laughs> ครับ
เฮ้ย เรารวยขนาดนั้นเหรออาจารย์อารักษ์
อืมอืม
ที่เอาเงินมาไล่แจกเนี่ยแล้วพวกคนคนที่มีรายได้ผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อยที่เสียภาษีกันหลังแอ่นเนี่ยไม่ตายเหรออาจารย์
ก็เท่าที่ดูในนี้เนี่ยนะครับดูในนโยบายต่างๆของสักประมาณสักห้าพรรคห้าพรรคหลักๆก่อนนะครับที่คิดว่าก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเอ่อผมก็คิดว่า
โอ้ ครับ ครับ อืม
มันก็ต้องเอ่อถ้าถ้าจะแบ่งเนี่ยนะครับถ้าจะแบ่งว่าเป็นอะไรที่นโยบายที่เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้เนี่ยเอาไว้อันนึงอีกอันนึงคือใช้เงินใครเนี่ยก็ไว้อีกอันนึงนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดว่าใช้เงินใครก่อนก็ได้นะครับว่าว่าอย่างนั้นไป
ครับ อ่า ครับ อืม
นโยบายที่ที่ใช้เงินเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีอยู่อ่า สองสามพรรคใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่ที่เมื่อกี้พี่พี่บ๊วยบอกมาเนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วไล่ไปก่อนก็ได้ครับผมเก็บมาถ้าใช้เงินของรัฐเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
หลักๆนะครับก็จะมีในเรื่องของถ้าน้อยที่สุดตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือของทางพรรคเพื่อไทยนะครับคือนโยบายเขามันเยอะจริงนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่รัฐไม่ได้จ่ายฮะเป็นอะไรที่ที่ที่เอกชนจ่ายนะฮะไอ้ที่ยุ่งกับนโยบายของรัฐเนี่ยก็จะมีสร้างทางคู่ทำความเร็วสูงสาธารณสุขอัปเกรดสามสิบบาทพวกนี้ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกตัวเลขชัดเจนซึ่งก็ก็แน่นอนมันก็มีอยู่แล้วอะครับฐานมันแน่นอยู่แล้วนะครับจะบวกขึ้นไปอีกมันก็คงคงคงไม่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 ได้เป็นภาระอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เป็นภาระของงบประมาณอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือไปจากนั้นมากมายนักนะฮะอันเนี้ย
อืม ครับ อ่า ไม่ได้ไปยุ่งกับงบประมาณรัฐ ครับ อืม อืม อ่าฮะ ครับ อืม อืมฮึ อืม ครับ อืมฮึ
อาจจะยกไว้ว่าทางเพื่อไทยเนี่ยมันดูเยอะดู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 เวอร์ดูอะไรตรงนี้จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้เงินรัฐ
อืม ครับ ฮะ
ไม่ได้ใช้เงินรัฐมากนะครับตัวที่ใช้เงินรัฐเริ่มใช้เงินรัฐมาเนี่ยนะครับก็จะมีนี่ครับอของทางก้าวไกลครับนะครับเขาก็จะมีอย่างที่พี่บอกกันนะครับว่าแรกเกิดท้องเนี่ยให้แล้วนะฮะเกิดได้ได้สามพัน
อืม อือฮึ อืม
กับสามพัน
ครับ
บาทแล้วก็บวกอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนแต่ไม่ได้บอกว่าให้จนถึงอายุเท่าไหร่นะครับตรงเนี้ยนะครับแล้วถ้าไปคูณอย่างที่บอกว่ามี
อ่า ครับ
ห้าแสน
อืม
กว่าคนต่อต่อปีเนี่ยคูณเข้าไปมันก็เยอะพอสมควรอย่างที่พี่พี่บ๊วยบอกอันที่สองเนี่ยนะครับอของเขาก็คือจะให้ผู้สูงอายุครับ
ต่อปี ใช่
สามพัน บาท
อืม อืม
ต่อเดือน
ครับ
อันเนี้ยจะเยอะเพราะผู้สูงอายุของเราวันนี้ถ้าหกสิบ
อืม
อัพเนี่ยนะครับเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเราจะมีประมาณสิบสามล้านคนนะครับ
ใช่ เออ
ก็จะคิดเป็นต่อเดือนเนี่ยตกประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทปีละสี่แสนหกหมื่นแปดพัน
โอ้โห
ล้านบาทครับเนี่ยของของของก้าวไกลนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองคนพิการนะครับคนพิการเขาก็จะได้
โอ้โหครับ ครับ อืม
สามพัน บาทเช่นเดียวกันแต่คนพิการของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก
อืม
สองจุดหนึ่ง ล้านคนล้านรายนะครับพิการทุกแบบเลยก็มีลิสต์เอาไว้ประมาณสิบกว่าประเภทเนี่ยนะครับ
ครับ อ่าฮะ อืม ครับ
ก็จะเกิดเป็นค่าใช้จ่ายประมาณนะครับอีก หกพันสามร้อย ล้านบาทก็ปีหนึ่งก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม
สองอันรวมกันของทางก้าวไกลเนี่ยก็ตกประมาณห้ากว่า
ครับ เกือบเกือบห้าแสนเกือบเกือบห้าแสน
ห้าแสน
อืมห้าแสนกว่า
ห้าแสนสี่หมื่น ห้าแสน
โอ้โห
ห้าแสนสี่หมื่น สามพัน ล้านบาท ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน
ครับ
ล้านบาทเนี่ยครับของก้าวไกลที่คิดได้เป็นเป็นตัวเป็นตัวเลขที่เห็นชัดจากนโยบายหลักของเขานี่ยังไม่นับที่จะทำนู่นทำนี่นะเขามีเยอะเลยนะครับนะครับแล้วก็ที่มาของก้าวไกลเนี่ยเขาก็จะ
อืม อืม ครับ ครับ
เหมือนกับว่าจะลดขนาดของกองทัพก็ดีนะครับกระจาย
อืมอืมอืม
ทรัพย์สินของกองทัพทรัพย์สินของราชการให้ไปเป็นของ
ครับ
ประชาชนนู่นนี่ไปก็จะมีอะไร
เออ
อย่างในชวนปฏิวัติทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ชวนให้โดนปฏิวัติ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาเขาจะให้ก้าวไกลมาเป็นมาเป็นรัฐบาลหรือเปล่านะเพราะแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเออก็จะลดสวัสดิการกองทัพก็มีอะไรกับกองทัพมากๆเลยเขาก็ไม่ต้องการนะครับ
เออ เออ อ่าฮะ ใช่ใช่ เออ อ่า <laughs> จะรื้อรั้วบ้าน
ห้ามห้ามเกณฑ์ทหารจะรื้อรั้วจะรื้อรั้วรื้อนู่นรื้อนี่หมดอะไรทำนองเนี้ยนะครับครับถัดมานะครับเท่าที่เห็นก็จะมีของพลังประชารัฐอย่างที่เมื่อกี้พี่พี่บ๊วยบอกนะครับ
<laughs> ครับ เออฮะ อืม ครับ
ซึ่งผมแปลกใจครับคือต้องบอกงี้ก่อนครับพี่สุรชัยพี่บ๊วย
อืม อืม
ของพลังประชารัฐที่ทำอยู่ตอนนี้ที่เถียงกันอยู่ว่าผลงานใครเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชั่วคราวนะครับ
อืม ครับ <laughs>
และมันทำมาตอนโควิดนะครับและให้ดูแลกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งดูแลมาตลอดนั่นแหละนะครับตั้งมาตั้งแต่ช่วงหลังโควิดเป็นต้นมานะครับแล้วก็ลงทะบงลงทะเบียนมานะครับการให้ก็ไม่ได้ให้ต่อเดือนตลอดปีนะครับเป็นการให้เป็นช่วงๆแล้วแต่จะจัดสรรงบออกมาเช่นบางช่วงให้สามเดือนบางช่วงให้สี่เดือนบางช่วงให้ห้าเดือนนะอย่างรอบเนี้ยเขาให้แค่เดือนเดียวคือเป็นของขวัญปีใหม่ก็คือเดือนมกราแล้วถัดจากนั้นยังไม่มีเดี๋ยวต้องรองวดงวดต่อไปแบบนี้เป็นต้นมันเป็นอะไรที่มันออกมาเป็นก้อนๆก้อนละ
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม อืม นะฮะ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ฮะ
สามพันสี่พัน
อ่า
สามพัน สี่พัน และมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับเช่นเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ให้แค่เงินสดถูกไหมฮะเงินสดเนี่ยมีสองร้อยกับสามร้อยนะครับคนที่ได้สองร้อยนี่ก็คือเอ่อสามหมื่นเอ่อสามหมื่นบาทขึ้นไปถึงแสนหนึ่งจะได้จะได้สองร้อยแล้วก็ถ้าต่ำกว่า
อืม อืม อ่า ครับ อืม อืม อืม
สามหมื่น บาทต่อปีนะรายได้ก็จะได้สามร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าค่าโดยสารรถเมล์ค่าค่าโดยสารรถเมล์ให้ห้าร้อยบาทต่อเดือนรถบขส.นู่นนี่ไปก็ให้ห้าร้อยบาทต่อเดือนรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รถไฟห้าร้อยบาทต่อเดือนรวมทั้งสามประเภทเนี่ยค่าเดินทางเขาให้
อืม ครับ อ่า ครับ อืม อืม อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ต้องให้ใช้บัตรไปใช้นะฮะถ้าใช้ไม่หมดห้ามเบิกเป็นเงินสดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเขาให้วงเงินค่าก๊าซสี่สิบห้าบาทสามเดือนแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มเปราะบางให้เป็นร้อยหนึ่งสามเดือนก็ตามนโยบายรัฐบาลที่ออกมาเป็นช่วงๆนะฮะ
ครับ อืม ครับ เออ อ่าฮะ อืม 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 ครับ
กี่เดือนกี่เดือนก็ว่ากันไปนะครับนอกจากนั้นก็จะให้ค่าน้ำค่าไฟฟ้าสามร้อยกว่าบาทค่าประปาร้อยบาทอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับให้ซื้อก๊าซอะไรพวกนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นช่วงๆ
อ่า ครับ อืม อืม อืม
เท่านั้นนะครับวันดีคืนดีพี่
ครับ
รองประวิตร <laughs> ของกระผมเนี่ยนะครับเขาบอกเลยจะให้เจ็ดร้อยเลยต่อเดือนเลยของสิบแปดล้านคนผมก็งงเหมือนกันพี่เพราะว่าปัจจุบันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ออกมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านเข้าใจผิดในสาระสำคัญอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งท่านอ้างว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นคนออกซึ่งก็ใช่นะครับเป็นคนออกแต่ว่าสาระสำคัญมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณประวิตรเข้าใจนะครับมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ให้ต่อเดือนแบบนั้นนะครับให้ต่อเดือนมันมีอยู่แล้วครับเบี้ยผู้สูงอายุก็ดีนะครับหรืออาจจะเอาอย่างที่ก้าวไกลเขาบอกผู้สูงอายุเอาไป
<laughs> ครับ อืม อืม <laughs> เออ อืม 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 ใช่ ใช่ อืม อ่า อืม อืม
สามพัน เลยไหมอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นของพลังประชารัฐณวันนี้เนี่ยนะครับผมยังคิดว่าเป็นนโยบายที่
ครับ อ่า อืม
ยังไม่ได้มีการกลั่นกรองอย่างถูกต้องนะครับคือพูดง่ายๆคิดคิดตื้นๆคิดเร็วๆอ่าคิดเร็วๆคิดไวๆแล้วก็ออกมาหาเสียงแบบนี้นะครับโดยหวังว่าน่าที่จะเป็นอะไรที่โดนใจประชาชนหรือเปล่านะครับนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เห็นบอกว่ามีนโยบายอีกเป็นร้อยเลยนะครับที่จะออกมา
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ฮะ ครับ อืม
ก็เลยยังไม่ได้คำนวณให้ให้ให้พวกพี่ๆได้เห็นกันว่าเป็นยังไงอีกอันนึงที่มีเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็ไม่เยอะของทางเพื่อไทยนะครับอ๋อไม่แน่อาจจะเยอะเพราะเขาบอกงี้ครับเขาบอกว่าเขาจะพักหนี้สามปีใช่ไหมครับ
ครับ อืม เอาภูมิใจไทยภูมิใจไทย
หยุดต้น กับภูมิใจไทยโทษภูมิใจไทยก็พักหนี้สามปีหยุดต้นปลดปลอดดอกนะครับไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อรายเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาจริงๆคนที่จะเข้าข่ายคือใครสมมุติว่าเป็นคนที่เป็นหนี้ครัวเรือนเป็นหลักอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้มันก็เป็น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 หลายล้านคนเหมือนกันนะครับนะมันจะพักหนี้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ถ้าสมมุติว่ามันสัก
ใจไทย อืม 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 ครับ อ่า
ยี่สิบ ยี่สิบ กี่ล้านรายเอาสามล้านรายรายละหนึ่งล้านเนี่ยมันก็ปาเข้าไปสามล้านล้านบาทแล้วนะพี่
อืม แล้วแบงค์จะกินอะไร <laughs> แล้วแบงค์จะกินอะไร
ใช่ไหมอ่าถูกต้องเขาก็บอกงี้ครับเขาก็บอกว่าเขาจะออกพันธบัตร ออกพันธบัตรนะครับดอกเบี้ย
เออ ครับ
สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ มาเพื่อแก้หนี้สินก้อนเนี่ยนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเนี้ยตกลงจะใช้เงินสูงถึงเนี่ยครับถ้าเอาสองล้านบาทสองล้านคนนะครับแค่นั้นเองสองล้านคนคูณหนึ่งล้านบาทมันก็สองล้านล้านบาทอะ
ครับ เออ อืม อืม สองล้านล้านล้านเออ
ที่มันจะต้องปลอดต้นไม่ได้แล้วก็ดอกเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับไอ้ดอกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามเนี่ยก็ต้องหาเงินเข้ามาอุดนะแล้วเขาก็แปลกดีในนี้เขาก็บอกนะครับว่า
เออฮะ อืม ครับ
ถ้าคนมีหนี้เกินจากนี้ปลอดแค่ล้านเดียว
อืม
นะไอ้ที่เหลือผ่อนตามปกติครับ
อ่า ครับ
สมมุติพี่มีห้าล้านนี่ไอ้สี่ล้านปล่อยตามปกติไอ้ล้านนึงเนี่ยหยุดให้อะไรเงี้ยนะเอออะไรเงี้ยเป็นต้นผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขามีมินิมัมหรือเปล่าว่า
อืม ครับ อืม อ่าฮะ อืม
อ่าหนี้ต่อคนเนี่ยมันต้องไม่เกินเท่าไหร่เขาถึงจะปลอดต้นให้นะเพราะเขาเล่นพูดแบบนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าหนี้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทเท่านั้นซึ่งซึ่งก็โอเคก็จะสโคปได้จุดหนึ่งแต่ถ้าพอบอกว่าถ้าหนี้เกินก็จะปลอดได้แค่หนึ่งหนึ่งล้านบาทไอ้นี่แปลว่าคุณก็ยอมรับเกินหนึ่งล้านได้สิอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เลยไม่แน่ใจฮะส่วนตัวอื่นเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นภาระมากเพราะว่ามันก็สามารถโยกจากงบประมาณต่างๆได้เช่นเครื่องฉายรังสีเนี่ยนะครับให้มันครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจากปัจจุบันที่มันมีไม่กี่จังหวัดอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อรักษามะเร็งเนี่ยนะครับอ่าหรือฟอกไตทุกอำเภอทุกอำเภอมันก็มีแค่เท่าไหร่เองครับหกร้อย
อืม อ่าฮะ อ่าอ่าครับ อืม อืม หนึ่งล้าน อ่า อ่า อืม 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 ครับ อืม อืม
ไม่เกินแปดร้อยอำเภอ
แปดร้อยฮะแปดร้อยอำเภอ
แปดร้อยอำเภอก็แปดร้อยเครื่องก็ก็ไม่เป็นไรก็ปัจจุบันเอกชนก็ช่วยช่วยกันอยู่หรือโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์เอ่อก็แล้วแต่ว่าจะจะลงทุนกี่หลังคาเรือนนะครับปกติต้นทุนถ้าเป็นแบบปลีกแบบนี้มันก็อยู่ประมาณไม่เกิน
ครับ อืม อืม อืม
สามหมื่น บาทต่อหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ สามหมื่นบาทต่อหนึ่งกิโลวัตต์ที่ติดตั้งกันอยู่นะครับ
อืม
สามหมื่น
ครับ
บาทเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าจะเอา เท่าไหร่เอาเอาเอาล้านหลังคาเรือนหนึ่งล้านหลังคาเรือนเฉลี่ยสักห้ากิโลวัตต์อย่างเงี้ยนะครับห้ากิโลวัตต์มันก็จะใช้เงินประมาณ
ครับ อืม อะฮะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทใช้ทีเดียวก็ไปโยกเอางบนู่นงบนี่มามันก็ไม่เป็นภาระต่อ
อืม ครับ
ต่อรัฐบาลมากนะนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าที่เราคุยมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับของทางภูมิใจไทยมันก็ไม่มากนะฮะแสนกว่าล้านเท่าที่เห็นนะครับแต่ยังไม่นับไอ้ภาระที่ต้องไปชดเชยดอกเบี้ยให้กับเงินเงินไอ้สองล้านล้านหรือกี่ล้านล้านบาทซึ่งเดี๋ยวพี่สุรชัยคงจะมาอธิบายให้ว่ามันมีกี่ล้านคนกันแน่อะไรแบบนี้นะครับ
อืม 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 อาครับ ครับ อืม ครับ อืม
ในส่วนของตัวเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่น่าเยอะอะไรเพราะว่ามันก็คือแค่ขยายก็ขนาดของกองทุนหมู่บ้านซึ่งไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่อัปเกรดก็ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ก็จะมีก้าวไกลนะครับที่รวมกันแล้ว
อืม อืม
ห้าแสน กว่าล้านที่ที่เมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ยังไม่นับรวมของที่จะเกิดใหม่แต่มันก็ไม่เยอะเพราะเกิดใหม่ก็
อืม
ห้าแสน คนนะครับคนละสามพัน
ครับ ใช่
คูณอะไรไป
อือฮึ
ประชาธิปัตย์สิครับประชาธิปัตย์เนี่ยใช้เยอะจริงๆครับประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ
<laughs>
เขาคงจะเอาไปชดเชยประกันเขาบอกประกันเขาก็จะใช้ต่อนะครับซึ่งประกันราคาข้าวเนี่ยปีนี้เนี่ยบังเอิญว่าปีนี้ราคามันดีก็เลยประกันราคาข้าวเนี่ยใช้ไปแค่
อา อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทปีนี้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยรวมทุกประเภทก่อนอย่างนี้ครับเขาแบ่งมาเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ประกันปีวันปีนี้งบประมาณจัดตั้งไว้ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ
อืม
แบ่งเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปจำนำข้าวที่เหลือเอามาคล้ายๆว่าไป
อืม
support เพื่อเป็นอะไรที่เก็บข้าวก็ดีรักษาข้าวก็ดีนู่นนี่ก็ดีที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนั้นอีกห้าหมื่น
อืม ครับ
กว่าล้านเพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็ประมาณสัก
อืม
แปดหมื่น กว่าล้านอ่าเขาบอกประกันยังคงมีอยู่อันนั้นก็อยู่ในงบประมาณไปไอ้ที่พิเศษออกมาก็คือ
อืม
สามหมื่น บาทต่อ ต่อครอบครัวนะครับสี่จุดแปด
อืม
ล้านอ่าครอบครัวที่ปลูกข้าวเนี่ยเขาจะให้แสนสี่หมื่นกว่าล้านเนี่ยอันนี้ต้องมาว่ากันว่ากระทรวงเกษตรจะเอางบ
เออชาวนาชาวนา ครับ <laughs>
มาจากตรงไหนนะครับเอาตังค์ที่ไหนนะครับถัดมาไม่มากเท่าไหร่ก็คือกลุ่มประมงเขาให้
เออเอาตังค์ที่ไหนครับ อืม
แสนบาทต่อหนึ่งกลุ่มประมงซึ่งมีสองพันแปดร้อย
ครับ
กลุ่มนะครับอันนี้สองร้อยแปดสิบล้านบาทก็ไม่เยอะนะครับถัดมาเป็นธนาคารหมู่บ้านและชุมชนครับไอ้หมู่บ้านเนี่ย
อืม
เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับชุมชนเนี่ยก็คือในกรุงเทพครับอีกประมาณสองพันหนึ่งร้อย
อืม อืม
ชุมชนครับรวมทั้งหมดเนี่ย
อืม
ชุมชนหรือหมู่บ้านละสองล้านบาทหมดไปอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสองตัวที่มันเอ็กซ์ตร้าออกมาเนี่ยก็ประมาณสัก
ครับ อืม
สองแสนเก้าหมื่น นะครับ สามแสนนะครับ
อืม
สามแสนล้านนะครับและเขาก็บอกว่าจะฟรีนมโรงเรียนเนี่ยจะฟรีนมสามร้อยหกสิบห้าวันครับ
เออ ครับ อืม ครับ
หมายความว่าจะจัดงบซื้อนมสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับถามว่าเด็กไปโรงเรียนปีละกี่วันปีหนึ่งสองร้อยสี่สิบหกวันครับ
อืม ใช่ ครับ แล้วกี่คน
สองร้อยสี่สิบหกวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์สิบสี่
เออ
สิบห้าวันนะรวมวันพิเศษที่รัฐให้แล้วเนี่ยทำงานไม่เกินสองร้อยสี่สิบหกก็หมายความว่าจะมีนมส่วนเกินอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อืม
นะ
อืม แจกทั้งปี
อีกร้อยยี่สิบวันอ่ะคุณจะไปทำอะไรจะซื้ออะไรยังไงเด็กจะมีนมกินอะไรจากไหนหรือเอากลับบ้านอ่าถ้าเสาร์อาทิตย์อ่าวันศุกร์แจกสามกล่องอ่าเผื่อเสาร์อาทิตย์หยุดห้าวันก็เอาไปเลยหกกล่องอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็ว่ากันไปว่าจะว่าจะบริหารจัดการยังไงนะครับครับอันเนี้ยคร่าวๆนะครับเพราะนั้นก็ใช้เงินกันเยอะมากพอสมควรแต่ว่าถ้ารวมๆไปแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์อาจจะเยอะที่สุดในเวลานี้เท่าที่คำนวณได้
เด็กมีนมกินทั้งปีใช่ ใช่ อืม อืม ครับ อืม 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 ใช่
โทษประชาธิปัตย์อันดับสองครับประมาณสามแสนล้านนะครับก้าวไกลเยอะ <laughs> เจ้าแก่ก้าวไกลป้าก็ต้องห้าแสนกว่าล้านนะครับ
ใช่ อืมรองจากก้าวไกล รองจากก้าวไกล ครับ ครับ